สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ช่องถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าของเราครับ บรรยากาศยามเย็นวันนี้ครับผมเนาะ เนี่ยบรรยากาศของ หน้าร้านถูกดีพวกเราครับผม เนี่ยบรรยากาศช่วง6 โมงกว่าๆ เนี่ย อากาศช่วง6 โมงกว่าๆอากาศดีเย็นสบายมากพี่น้องเนี่ย หน้าร้านพวกเราก็มี ไก่อะไรไก่นะ
ไก่ ทอด
ไก่ทอดวิงแซบแล้วก็อะไรด้วย
หลายอย่างครับ
หลายอย่างนะคุณถ่ายแล้วผมคุณพูดแล้วผมจะไปทำคลิป คุณเป็นคนถือดิ อ่ะ ไก่ทอดวิงแซบครับขาประจำครับผมเนาะนะฮะตรงนี้ครับผม นี่โดยเสียยนต์ เจแดง เจปินกินเหล้าไหมนี่ เลิกกินหรือยัง รู้ได้ยังไง ฮะ เราถูกหวย ไม่ใช่ดังบุญเลยบุญเลยเนาะ ดีบุญเลยบุญเนาะ ฮะ อะไรนะ
ไอ้ตกไรหนึ่งวันนี้เฮ้ย
ให้ถูกงวดเดียวแล้วไม่ให้ผมถูกบ่
ไอ้50 บาททองไง
ฮะ
อันมองไกลแน่
ต้องถูกก่อนถึงจะได้ มันต้องแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะเอาเงินก่อนค่อยถูกไม่ได้
ให้อวยพร
อวยพรมาอวยพรมา
อวยพรให้เปียกไตรเบอร์
ถูกลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่รางวัล
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ก็ยายปินก็อย่าเพิ่งเอา
เอาหวย
เดี๋ยวรอให้ผมถูกหวยก่อน เด้อ
นี่เปียกทอง
รู้ได้ยังไงว่าถูกหวยหรือวิ่งมาเลย
เปียกเอา50 บาท
อย่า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  ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ ให้ถูกผมถูกก่อน ให้ผมถูกก่อนยายปินฮะ
กง
โกง
กงเปียกกง
ให้ผมถูกก่อน
ไม่ใช่เปียกกงตุกง
ไอ้ตู้ไม่โกง แต่เปียกโกง
เปียกกง
คนไหนให้เงินคนนั้นแหละดี ตอนผมให้ไม่เคยได้จำหรอก
50 บาทตอน
ไม่ได้
ตู้ได้ไง
ไปไปกลับไปแล้วมืดแล้วไปอันตราย เอาแล้วทำอะไรไปไปไป ใจปินกลับแล้วแล้วมืดแล้ว
20 บาทพอ
ไม่ได้ไม่ได้ พูดไม่ให้คือไม่ให้ครับผม
เงือดเดียวเด้อ
ขอให้ถูกหวยก่อน เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจอ่ะ
เข้าใจ
บายบาย
50 บาทนะ